Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast brought to you by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมือง ซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้า และบ้านทำเลเมือง เลือกอนันดาเท่านั้น ทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบ ให้เลือกหลากหลายดีไซน์ หลายทำเล Ananda Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง สวัสดีครับ five minutes นะครับ วันนี้บทความจาก Alex Mather ชื่อว่า Seven outrageous little secrets that will turn you into fearless badass overnight นะฮะ ความลับเล็กๆนะครับ ที่จะทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนที่เหมือนกับ เลิกเป็นคนขี้กลัวอ่านะฮะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับ คือให้ทันทีที่เกิดความไม่แน่นอน เกิดความปั่นป่วนเกิดขึ้นเนี่ย ให้คุณหาที่ทางของคุณในนั้นทันที สมมุติว่าคุณอยู่ใน บริบทของการถกเถียงกันที่คุณรู้สึกอึดอัดมากๆเลยเนี่ยนะครับ ให้คุณหาทันทีว่าฉันจะทำอะไรกับสถานการณ์นี้ คนส่วนใหญ่มักจะพยายามหนีดึงตัวเองออกมา หรือว่าหนีออกไปจากตรงนั้น หรือว่าปิดหูปิดตาทำเป็นไม่รับรู้นะครับ แต่เราลองดูซิว่าสมมติคนกำลังเถียงกันอยู่เนี่ยนะครับเขาอาจจะเถียงกันไม่เราเป็นบุคคลที่สามเนี่ยสองคนเถียงกันอยู่เนี่ย แต่ว่าเราจะต้องจัดการอะไรสักอย่างเราอยู่ในห้องประชุมด้วยสมมติเนี่ย เราจะทำยังไงอยู่ในสถานการณ์นี้ เราลองฝึกอยู่กับความไม่สบายกายไม่สบายใจความอึดอัดอันเนี้ยและความไม่แน่นอน แล้ว navigate มันคือหาทางดูว่าเราจะงัดตรงนี้ออกมายังไงดี เราจะหาทางออกกับเรื่องนี้ได้ยังไงดี นะครับ อันที่สองเนี่ยนะครับ ทันทีที่คุณรู้สึกว่า คุณคือเวลาเรากลัวอะไรบางอย่างเนี่ยมันจะมีอาการทางร่างกายใช่ไหมเออนึกออกไหมมันจะมีอาการทางร่างกายเกิดขึ้นเช่นหายใจถี่หรือว่าบางทีบางคนหายใจไม่ทั่วท้องเนี่ยนะฮะ ทันทีที่คุณรู้สึกแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ หาวิธีการจัดการ ให้อาการนั้นหายไปโดยเร็ว นะครับบางคนคือการหายใจเข้าลึกๆ box breathing นี่ช่วยได้มาก box breathing ก็คือ หายใจเข้าสี่หยุดสี่วิหายใจออกสี่วิหยุดสี่วิวนไปแบบนี้สามรอบนะฮะอันนี้จะทำให้อาการทางกายเวลาคุณรู้สึกแบบ รู้สึกแบบกลัวนะหายไป นี่ครับนี่อันนี้ช่วยมากมากจริงๆนะครับ ข้อที่สามครับ จินตนาการว่า ถ้าคุณเวอร์ชันในเรื่องนี้สถานการณ์นี้คุณไม่กลัวเนี่ยคุณจะเป็นยังไงพูดง่ายๆคือสมมติว่าคุณจะเป็นฮีโร่ของสถานการณ์นี้นะครับคุณจะทำยังไงคุณจะรู้สึกยังไงคนรอบข้างคุณจะรู้สึกยังไงแบบรวดเร็ว นะครับ ในหลายๆสถานการณ์ที่ทำให้เรากลัวเนี่ยยกตัวอย่างเช่นหนึ่งในสิ่งที่คนกลัวมากที่สุดเลยนะคือการไปพูดบน ที่ฟังคนเยอะๆนะครับในที่สาธารณะและคนเราไม่รู้จัก อันเนี้ยคนจะกลัวเนาะเราคิดว่าเอ๊ะในเวอร์ชันที่ฮีโร่ในเวอร์ชันที่เราเป็นฮีโร่และประสบความสำเร็จในเรื่องเนี้ยมันหน้าตาเป็นแบบไหน อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการจินตนาการ ให้เห็นภาพก่อนที่เหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นจริงซึ่งเป็นเทคนิคที่พวกนักกีฬาใช้เยอะมากนะครับ นักกีฬาเดี๋ยวไมเคิลเฟลป์สเขาก็จะใช้วิธีเนี้ยในการซ้อมในการฝึก เราก็สามารถใช้ได้เช่นกันเพื่อลดความกลัวนะครับ ข้อต่อมาครับ สนิทสนมกับความกลัว ก็คือว่า เวลาคุณกลัวให้ หยุดตั้งสติก่อนแล้วลองมา พิจารณาดู ว่าเอ๊ะความกลัวเนี่ยมันเป็นยังไงเราทำไมเราถึงเกิดความรู้สึกนี้ขึ้นมานะครับมันหน้าตาเป็นยังไงความรู้สึกมันเป็นยังไงมันเป็นเหมือนแบบความโกรธไหมความโกรธมันคือมันร้อนไหมความโกรธนี่ร้อนความกลัวเป็นยังไง ความกลัวเป็นความรู้สึกวิววิวนะเหมือนจะตกเขาหรือยังไงลองพิจารณาอันนี้ดูเมื่อคุณเข้าใจอันนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยเวลาเรา เจอมันอีกอะนะฮะมันจะ สร้างความตื่นตระหนกให้เราน้อยลง เหมือนที่คนที่สามารถควบคุมความโกรธได้ดีเนี่ยนะครับ เขาจะรู้สึกได้คือคือผมเนี่ย ผมผมเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะต้องฝึกไอ้เรื่องนี้เวลาเวลาเจอกับกับอาจารย์กับอะไรเนี่ยนะฮะเขาก็จะบอกว่าเออต้องฝึกอย่างเงี้ยให้ให้เห็นมันว่ามันเป็นสัญญาสัญญาณลักษณะมันเป็นยังไงมันดูร้อนร้อนมันดูแบบ มันทำให้เราแบบ มือสั่นมันทำให้เราอย่างนี้นะอ่าพอเราเริ่มเห็นมันมากขึ้นครั้งหน้ามันมามันเราก็จะมีสติมากขึ้นในการรับมือกับมันนะครับข้อต่อมาก็คือว่าให้นึกถึงว่าหลายครั้งเนี่ยนะฮะ เรา เขาใช้ว่า dancing with the devil อ่ะคือ มัน การที่เรากระโดดเข้าไปทำอะไรบางอย่างที่เรากลัวเนี่ยนะครับหรือว่าทำอะไรที่มันดูเสี่ยงมากเนี่ยบางทีมันเหมือนกับ มันเหมือนกับความท้าทายในชีวิตมันทำให้คุณมี มีมีพลังที่แบบ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ได้เหมือนกับพลังที่มาจากความอยากทำอะไรแต่มันเป็นพลังในการที่เราสามารถเอาชนะใจตัวเองได้เราไม่ได้หายกลัวนะมันก็ยังกลัวเหมือนเดิมแต่เอาชนะใจตัวเองได้นะครับ ข้อที่หกคือถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกกลัวจริงๆเนี่ยให้ลองไปหาซิว่า ต้นตอของมันเนี่ยคือเรื่องอะไรนะครับอย่ารักษาอาการกลัวที่ปลายทางอย่ารักษาที่อาการให้ไปหาจริงๆว่าต้นเหตุของ เหมือนเหมือนรักษาโรคนะฮะต้นเหตุของโรคคืออะไรนะครับเช่นสมมติว่าคุณถ้าคุณเป็นโรคคุณปวดหัวเนี่ยนะฮะคุณปวดหัวคุณกินพารามันก็หายไปชั่วคราวใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่หาต้นต้นเหตุของการปวดหัวจริงๆนอกจากมันหายไปเองสมมติว่าคุณเป็นโรคอะไรที่เกี่ยวกับสมองนะ คุณกินพารากินทรามาดอลเท่าไหร่มันก็ไม่หายอ่ะนะมันต้องไปรักษาที่ต้นทางของมันนะครับ สุดท้ายครับเขาบอกว่าหนึ่งสิ่งที่ช่วยจัดการความกลัวประเภทแบบกลัวเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยพูดหรือว่าอะไรพวกนี้ได้เนี่ยนะฮะหรือว่าหรือว่าอะไรบางอย่างเนี่ยคือการซ้อมนะ เรายิ่งซ้อมเยอะความกลัวยิ่งน้อยลงนะครับเพราะว่ายิ่งซ้อมเยอะเราจะยิ่งเข้าใจว่าอ๋อจริงๆเรื่องราวมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast presented by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมืองซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้าและบ้านทำเลเมืองเลือกอนันดาเท่านั้นทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบให้เลือกหลากหลายดีไซน์หลายทำเลอนันดา Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง